ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำ หรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดูเหมือนว่าไอเชนจะจีบมึงติดแล้วนี่ แล้วมาบอกให้กูเป็นเหมือนเดิม ใครจะไปทนได้วะ
ทำไรอ่ะ ก็หัวมึงหอมอะ
ช่วยโอกาสชิบหายเลยมึง
ขอคุณในคิสก่อนสิ ขอบคุณนะ วันนี้นะ
ไอ้ผงมยา
ไหนขอลองอีกข้างดิ ขอบคุณนะ วันนี้นะครับ
ทุกวันคือความทรงจำที่ดีเสมอ ไม่ว่าจะไปที่ใดแค่เดินอยู่ข้างเธอ ไม่ต้องมีอะไรมาเพิ่มหรือมาเติม
ทุกวินาทีที่มีฉันมีความหมาย ถึงแม้จะพบกำแพงปัญหาอีกมากมาย
ไม่มีอะไร จะทำให้ฉันกลัว จากนี้ เพราะขอแค่เพียงเรายังมีเราอยู่ด้วยกันแต่ละวันขอแค่เพียงเรายังเคียงเราเท่านั้นที่สำคัญไม่ ได้หวั่น ไหว แม้เจอสิ่งใด ก็ตามหากมีเธอจับมือฉันเท่านั้นพอ แค่เรามีเรา
<coughs> ตื่นแล้วเหรอ จะไปไหนอ่ะ เขินที่นอนกอดกูตั้งคืนละสิ
ใครกอดใครกันแน่มึงพูดให้มันชัดๆ
ทำไม ที่ให้กูจูบอ่ะยังไม่เห็นเขินเลย
แล้วมึงอ่ะเมื่อวานเป็นไรฮะหน้าบูบี้เชีย
กูแค่ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบอะไรฮะ
ช่างมันเถอะ
ช่างมันอะไรไม่ชอบอะไรฮะ ไม่ชอบอะไรไม่ชอบอะไรฮะ มานี่มาอ่ะมาค่ายไม่หนุกเหรอหรือว่าไง
เอ้ยไม่ใช่แบบนั้น
งั้นมันยังไง
คือ
ไม่ใช่แบบนั้นแล้วไง
จริงๆแล้วอ่ะ
ทีม ตื่นแล้วเหรอ
อ้าว
อ่ะ ส่งมาให้
อย่างนี้นะ
กูไม่รู้ว่ามึงอยู่ด้วยอ่ะ เลยไม่ได้มาให้โทษทีนะ
ไม่เป็นไรว่ะ เดี๋ยวกูกินแก้วเดียวกับพีมก็ได้
ทีม ทำไมตื่นเช้าจังอะ
มึงก็ตื่นเช้าเหรอปะ
เอองั้นเดี๋ยวกูไปอาบน้ำก่อนนะ
เออ อะไรของมันวะ
นี่ กูมาขัดจังหวะอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เปล่าหรอก
กูขอถามอะไรหน่อยได้ปะ
อืม
มึงกับภูมิ เป็นอะไรกันหรอ ถ้า ไม่อยากตอบก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่สนิทกันเฉยๆอะกูก็ สนิทกับทุกคนในค่ายเนี่ยแหละ
อ๋อ แสดงว่ายังมีโอกาส
ฮะ
อ๋อ เปล่ามึง
โอ้โห
ถ้างั้นกูฝากพวกมึงด้วยแล้วกันนะ
ฝากอะไรไปไหนไม่ช่วยกูเหรอ
กูต้องไปช่วยคิวทาสีอะ
ไอ้ปัน
เจอกันโอ้ยแทนสู้ๆเว้ยเจอกัน
โอ้ย
เจอกัน
โหเรื่องงานสบายแล้วมึงอะ อุ้ย โอ้สภาพวันนี้เสร็จไหมเนี่ย ไปทำมารีบทำรีบเสร็จ
กูฝาก
ไปเบียร์ทำไปไอ้มิกทำจะได้กลับไหมเนี่ย
ไปที่รักที่รักมันที่รักยืนอยู่เฉยๆแล้วเดี๋ยวเขาทำให้ก็ได้
ดู
แล้วกูจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีวะเนี่ย
โอ้ยชาที่รักกูทำไมเนี่ย หลบ
อุ้ย
ปล่อย
คือไหวเหรอ
ไหว
ชัวร์นะ
ชัวร์อุ้ย
นี่เอ้ยฝากไว้อีกกล่องนึงด้วย
เฮ้ย
โอ้ย มึงไปเอาเวลาไปฟิตจากไหนเนี่ย
แข็งแรงไหวแทนอ่ะ
มาสุดท้ายแล้ว
แล้วทำบ้างเหรอเขาเหนื่อยแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยมึงเป็นไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรเว้ย
ไหน ไปทำแผลก่อนไป
แผลแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรกูจัดการเอง ไหนมาดูซิ
อะไรของมึงเนี่ยไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เอง
มานี่เลยมา
ไกลหัวใจอยู่หรอกมั้ง อุ้ย ที่รักเขาโดนหนังสือบาทอ่ะ เอ้า
สรุปมึงจะบอกกูได้ยังมึงเป็นไร
ไม่ได้เป็นไรไง
มานี่มา ถ้าเจ็บก็ร้องออกมานะ
ใครเจ็บวะ อุ๊ย มึงก็เบาๆหน่อยดิ โอ้
เที่ยง เดี๋ยวก็หาย
ทำอะไรของมึงวะ กูไม่ใช่เด็กนะ
ถ้าไม่ใช่เด็กแล้วไม่ทำตัวเป็นเด็ก
ทำอะไรของมึงเนี่ย
ก็ปลอบแบบผู้ใหญ่ไง เดี๋ยวกูจะกลับไปทำงานละ มึงอยู่นี่ก่อนนะ อย่าไปไหนอย่าเจ็บตัวอีก
ขอบคุณนะ
มีอะไร
กู ไปด้วยดิ
ทำไมอ่ะ กูไม่รู้เรื่องเหรอบอกให้อยู่นี่ไง
กูไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ
อ่ะไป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 ด้วยกันไป แหม แล้วบอกไม่ใช่เด็กอยู่คนเดียวไม่ได้เหรอครับ
ไปแล้ว
เป็นไรเนี่ย เป็นห่วงไอ้ภูมิมันเหรอ ไอ้ภูมิมีพีมดูแลอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอก ไม่เป็นไรหรอก เข้าใจไหม ถ้าเข้าใจแล้วก็ ดูสิหน้ายุ่งหมดแล้วเนี่ย ดูสิ แฟนตัวเองยืนอยู่ตรงหน้าแท้ๆไปคิดถึงผู้ชายคนอื่นเฉยเลยชอบ ไอ้ภูมันเป็นน้องกูเนอะ ชอบ แล้วแต่ง้อก่อน ง้อง้อพูดง้อง้อ ง้อ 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 เฮ้ยพวกมึง กูอยากทาสีด้วยอ่ะ
ได้สิเฮียปัน เออเนี่ยแต่เต้ยว่ามันดูโล่งๆไงไม่รู้อะเรามาวาดรูปกันได้ไหม
ทาสีอย่างเดียวก็พอละ อย่าวาดรูปเลย
ทำไมอะพี่คิวก็ ถ้าเรามีอะไรน่ารักน่ารักเนี่ยเวลาเด็กๆเดินข้างโรงเรียนจะได้เห็นอะไรน่ารักน่ารักไง เออใช่ไหมเฮเชน
ก็ดีนะ
ไอ้เต้ยมึงไปถามพี่เชนแบบนั้นอะพี่เชนเขาจะขัดใจอะไรมึงได้วะ นี่มึงต้องถามพี่ปันนี่จะวาดได้หรือเปล่า
ได้ดิ กูว่าเด็กๆน่าจะชอบนะ
งั้นเรามาวาดรูปกันไหมเฮเชน รูปสัตว์หรือว่าดอกไม้อะไรที่มันน่ารักน่ารักก็ได้
ก็ดีนะ วาดไม่เป็นอ่ะมึงสอนกูหน่อยดิ
ได้สิ
อยากวาดด้วยอ่ะเราจะวาดรูปอะไรกันดีอ่ะพี่คิว
ถามอะไรกูวะอยากวาดอะไรก็วาดดิ
ไม่เป็นไรแล้วใช่ปะ ทำไมหายไปนานจังอะ
ไม่เป็นไรแล้ว ทีมทำแผลให้แล้วอะ
เออไม่เป็นไรก็ดีแล้วมึงอะ ทำแฟนกูเป็นห่วงแทบแย่เด็ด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 
เออกูไม่เป็นไรแล้วจริง
ขอบคุณมากนะเว้ย
ไม่เป็นไร กูเริ่มเข้าใจมึงละน้องมึงมันดื้อจริง
เฮ้ยภูมินิ้วยังอยู่ดีไหมน่ะ ผ่าตัดเลยป่ะ
โหโหโห
นิ้วแค่เป็นแผลเว้ยไม่ได้นิ้วขาด
นี่มันบอกแกหัวใจเยอะ
เฮ้ย ไม่ต้องไป เดี๋ยวฟังไปตอกแทน
โอ้โหที่รักอันนี้ยิ่งไม่ได้เลยนะถ้าที่รักไปตอกตะปูแล้วตะปูโดนนิ้วที่รักอีกอะเขาจะทำยังไงนะเขาเป็นห่วงที่รัก
เออน่ะเออกูแค่เป็นแผลนิดเดียวเองเว้ยทำได้
ทำได้อะไรล่ะมึงอยู่ตรงนี้เฉยๆดีๆเลย เนี่ยบอกแล้วน้องมึงมันดื้อ ไปจัดหนังสือเลยอย่าเป็นแผลอีกแล้วกันกูทำเอง
มึงฟังมันนะ
ขอบคุณมาก มีอีกเหรอ
เอ้ย จัดหนังสือเดี๋ยวเป็นแผลอีก
พิม ภูมิเป็นอะไรมากปะ
ทำแผลละโอเคละ
Thank you
แล้วเฮเชนจะวาดรูปอะไรอ่ะเดี๋ยวเต้ยสอน
กูว่ามึงวาดดีกว่าเดี๋ยวกูระบายสี
ตามนั้นเลยก็ได้
เชนแบบกูหน่อย
ไปไหนวะ
เออตามกูมาเหอะมีเรื่องจะคุยด้วย
ไม่คุยตรงนี้อะ
ตามมาเหอะ
เอ้าขึ้นเสียงใส่กูอีก เดี๋ยวกูเคลียร์เอง
เอาแล้วเอาแล้วจะมีมวยแล้ว มึงวางแปลงเลย ไปดูกัน ไปดูช็อตเด็ดกันไปเอาอีกแล้ว
มึงชอบเต้ยเหรอ มึงก็รู้ว่าเต้ยชอบกู เพลงนี้กูขอมอบให้คนคนหนึ่งเป็นคนพิเศษของกู
พี่คิวชอบเต้ยจริงๆเหรอ
กูไม่จูบคนที่ไม่ชอบหรอกนะ